โคมไฟที่ระลึกของคุณณรงค์ ทองสุขสิรินะครับโดยเฮียรงค์ ขอมอบปัจจัยนะครับเป็นทุนดำเนินการต่อไปเพื่อ แล้วกัน มันผิดธรรมเนียม เป็นเจ้าของภาพเป็นเจ้าของบ้านแล้วเปิ่นมาผู้จ้างเปิ่นมาหันเอาสัก3 กำครับ
สามคำนี่ง่ายเนาะ สวัสดี ครับก็มาได้มันเป็นสี่ <laughs> วันนี้ผมปลอดภัย วันพูกวันฮือวันหนึ่งวันไอ้อย่างโม่ไอ้นั่นบอกหูไหนนะ โอเล่นมาได้นะครับ ขอบพระคุณที่มาร่วมกันหูจักคนแปลกหน้าเยอะเลย มัวแต่บ่มปลาโคอยู่บอกมาสักเตือ วันนี้เอาข้อหมู่พันธมิตรที่อยู่ในปลาโคออกมาเยอะเลยครับ ดีใจดีใจ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่าเนาะ เขาจะมีเพื่อนที่แสดงหน้าแสดงตา กับผู้ประสงค์ออกเงินแล้วไม่ประสงค์ออกนามเลยนะชอบขนาดนั้น ในจังหวัดเชียงรายยังไม่มีไผ่กล้าเลยครับ ออกสตังค์และบอกให้ประกาศชื่อ ท่านพลตำรวจโทสมเกียรติครับ บ่มีแม้แต่คนเดียวครับ เงินผมกำหมื่นก็มีนะทำเสาอากาศ อาจารย์ห้ามเด็ดขาดห้ามเอ่ยชื่อเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอยากเห็นคนกล้าเป็นคนแรกมอบเงินให้กับหมู่เฮาเนี่ยนะบ่ใช่ที่สถานีอย่างกระจักนะ แล้วก็อาจารย์ประกาศชื่อไปเลย ผมเชื่อว่าท่านจะต้องย้ายบ้านภายใน7 วัน มีหลายคนอู้ยาวละต้องอู้ละครับผมบอกแล้วว่ามาฮืออู้ มาอาจารย์ขอข้าวนี่อู้ได้ยินเลยนะครับข้างบ้านขอใจห้องน้ำมาอย่างได้ก่อน ผมว่าลองไปขอพอถ้าได้ผมปันเตะเลย บ้านเขามีห้องน้ำแต่เป็นห้องน้ำส่วนตัว นะครับเพราะฉะนั้นมาได้ถ้ามาแม่สายนี่แต่ใจห้องน้ำฟรีก็มาที่นี่ทีเดียวเนอะ ถ้าใส่เสื้อแดงเนี่ยเข้าได้ทุกบ้าน เพราะฉะนั้นฝาก รองเลขาพรรคการเมืองใหม่ว่า
วันนี้ผมรับปากเยอะแล้วครับ
เอาอีกอันนึงนะ ถ้าคิดจะส่งผู้สมัครเข้าแข่งขันไม่ว่าระดับใดๆที่จังหวัดเชียงราย คิดอีกสักประมาณสัก ชาติหน้าตอนบ่ายๆแล้วค่อยตัดสินใจกันแล้วกัน การที่เราไม่ได้สถานที่คือหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็เพราะว่า ถ้ามันคบกับพวกเรามันจะแพ้การเลือกตั้ง ไอ้หน้าไหนก็ตามนะครับถ้ามาคบกับพวกเรามันจะแพ้การเลือกตั้ง นักการเมืองพันเก่า นักการเมืองแบบรูปแบบเก่าๆคือการชนะการเลือกตั้งเป็นจุดประสงค์ ส่วนพวกเรา เรากำลังทำการเมืองใหม่ ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นสสสจอบต แต่เราก็จะไล่มันไล่ไอ้ขี้โกงในทุกระดับครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้มีเสียงไล่ไอ้พวกเหล่านี้อยู่ก็ดูแลสถานีวิทยุห้วยไคร้ตัวนะครับขอบพระคุณครับ